สวัสดีครับเพื่อนๆ ในครั้งนี้ผมมีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มาเล่าสู่ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ดังประเด็นบนหน้าจอนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนครูครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้แนะนำ วิธีการ ทำแผ่นงานที่ไว้สำหรับเฉลยข้อสอบ ปรนัย ของนักเรียนที่ตอบข้อคำถามจากข้อสอบมานะครับ ซึ่งเราก็เดินทางมาก็จนถึง ข้อ 1 ตอบอะไร ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ถึงข้อสุดท้ายตอบอะไร แล้วเด็กแต่ละคนตอบอะไรมาบ้างนะครับ ผมขอให้คุณครู ทำ ข้อมูลให้ครบว่าเด็กคนต่อไปข้อ 1 ตอบอะไร ข้อ 2 ตอบอะไร ข้อ 3 ข้อ 4 ตอบอะไร เด็กคนต่อไปตอบอะไรตอบอะไร ให้ครูทำเฉลย และก็แครี่ข้อมูลของเด็กออกมาให้ครบนะครับ ทุกคนเชิญครับ ครับ ก็ทุกคนก็คงจะได้ ครบตามที่ต้องการแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปผมจะแนะนำว่า คุณครูก็คงอยากจะทราบว่า ในข้อ1เนี่ยมีคนตอบถูกกี่คน ข้อ 2 ตอบถูกกี่คน ข้อ 3 ตอบถูกกี่คน เริ่มกันเลยนะครับ ผมเริ่มที่เมาส์คลิกที่เซลล์ B18 ครับ B18 ผมใช้คำสั่ง count if เรามาที่แถบสูตรตรงนี้นะครับ พิมพ์ เท่ากับเข้าไป เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง count if c o u n t I f นะครับ เปิดวงเล็บ นะครับ เขาจะถามว่าช่วงที่ต้องการจะอยากรู้เนี่ยมันคือช่วงไหน ก็ตั้งแต่ B3 จนถึง B17 B3 ถึง 17 นะครับ จากนั้นใส่คอมมา1ตัว แล้วก็ใส่ criteria นะครับ criteria ที่ว่านี้ก็คือไอ้คำเฉลยเนี่ยนะครับใส่เครื่องหมายคำพูด1ครั้ง แล้วก็ใส่ตัวเฉลยตัวถูกเข้าไปก็คือ A แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิด แล้ว enter จะสังเกตใช่ไหมครับว่า ในแต่ละข้อมีผู้ตอบถูก 9 คน ข้อ 2 ล่ะ ข้อ 3 ล่ะ ข้อ 4 ล่ะผมใช้วิธีนี้คลิกที่เซลล์ B18 1 ครั้ง หลังจากนั้นเอาเมาส์วางที่มุมล่างด้านขวาของเซลล์ B18 ให้เป็นเครื่องหมายบวกสีดำ คลิกซ้ายค้าง แล้วปาด ไปให้จนถึง เซลล์ U18 ปล่อยครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นตัวเลขมาจำนวนหนึ่ง จะขึ้นตัวเลขมาจำนวนหนึ่ง ดูนะครับ ข้อที่ 1 เงื่อนไขคือ หาที่เป็น ตัวอักษร A ใช่ไหมครับแต่ข้อ2นะครับ มันยังหา A อยู่เลยมันไม่ได้หาคำตอบที่ถูกคือ C ดังนั้นเราเปลี่ยน จาก A เป็น C ทำให้ครบทุกข้อนะครับ ข้อนี้นะครับ อันนี้เป็น D เรียบร้อยแล้ว ข้อ 17 เปลี่ยนจาก A เป็น C ทำให้ครบนะฮะ หลังจากนี้ข้อ 18 ก็ยังต้องการ เงื่อนไขเดิมไม่ต้องแก้ ตัวนี้เงื่อนไขเดิมไม่ต้องแก้ แต่ข้อสุดท้ายเงื่อนไขคือต้องการหาตัว D เปลี่ยนจาก A เป็น D Enter นะครับ จากเท่าที่ดูโดยตาเปล่านะครับมีผู้ที่ในข้อแต่ละข้อที่ตอบ อัตราการตอบที่ถูกสูงที่สุดก็จะมีข้อ เริ่มตั้งแต่ซ้ายไปข้อ 5 ครับ ข้อ 5 นะครับ แล้วก็ข้อ 12 ครับ ตีไว้ก่อนว่าข้อสอบข้อนี้ ง่ายง่ายง่ายสำหรับเด็กกลุ่มนี้นะครับเพราะมีอัตราการตอบถูกถึง 12 คน นะครับถึง 12 คน โอ้ เยอะทีเดียว แล้วข้อไหนที่ยากล่ะครับก็ดูอัตราที่มีตัวเลขน้อยๆเช่น ข้อ 20 นี้ยากเพราะคนตอบถูกเป็นไงครับ น้อยใช่ไหมครับ มี 4 ลำดับแล้วกันนะ4 ลำดับ 4 คะแนนไปแล้ว6 คะแนน 2 นี่ครับ มี 4 ลำดับที่บอกได้ว่าเด็กตอบไม่ค่อยถูกกันนะครับก็จะมีข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 18 แล้วก็ข้อ 20 นะครับ อันนี้เป็นแค่พยากรณ์ว่าข้อไหนง่ายข้อไหนยากเพราะดูจากอัตราการตอบถูกและตอบผิดของเด็กนะครับเอาต่อไปที่นี้ เราจะไปดูว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่นี่คือไฮไลท์นะครับนี่คือไฮไลท์ผมจะเริ่มจาก B เซลล์ A นะครับ A 20ผมจะ Copy ชื่อเด็กทั้งหมดมา Copy นะครับทำแถบแล้วก็คัดลอกเอามาวางที่ คอลัมน์ A 20แล้ว paste ลงมาคุณครูเพื่อนครูก็จะได้ชื่อเด็กมาทั้งหมด15 คนตามนี้นะครับหลังจากนั้นในเซลล์ B 20ผมจะใช้คำสั่งที่ เอาคำตอบของ เด็ก ไปเทียบกับ คำเฉลย นะครับ เอาคำตอบของเด็กไปเทียบกับคำเฉลย ถ้าเด็กตอบถูกในเซลล์ B20 จะต้องขึ้นคำ ว่า true ถ้าเด็กตอบผิดจะต้องขึ้นคำว่า false อ่ะผมใช้คำสั่งนี้ ไปที่แถบสูตร แล้วพิมพ์คำสั่งเท่ากับ แล้วใช้คำสั่งนี้นะครับ exact exact e x a c t exact เปิดวงเล็บครับ เขาจะถามว่า text key นะคืออะไร คำเฉลย text key ก็คือ เซลล์นี้ครับ B2 หลังจากนั้นใส่คอมมา แล้วเด็ก ตอบอะไรมา ก็คือไอ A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  เนี่ย ข้อที่ 1 เด็กตอบ A นะครับ หลังจากนั้นก่อนที่จะ enter ปุ๊บ ผมจะล็อก แถวที่ 2 เอาไว้ โดยใช้คำสั่ง string ตัวอักษร string หมายความว่าเขาจะล็อก แถวที่2เนี่ย ที่เป็นแถวที่2เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นคำเฉลยเนี่ยไม่ให้มันดิ้น ไปยังแถวอื่นๆนะครับดังนั้น เฉลยเนี่ยมันจะเป็นคอลัมน์ B คอลัมน์ C หรือคอลัมน์ D หรือคอลัมน์อะไรก็แล้วแต่ มันจะ vary ไป แต่ แถวที่ 2 ก็คือแถวนี้นะครับ มันจะ คงอยู่นะครับ หลังจากที่ใส่ string หน้าเลข 2 แล้วกด enter เลยครับปึ๊ก ทีนี้มันจะเห็นว่ามันจะมีเครื่องหมาย sharp 3 ตัวขึ้นมา หมายความว่า ความกว้างมันไม่พอ ก็ดับเบิลคลิก จะสังเกตใช่ไหมครับ เซลล์ B20 เด็ก ตอบ A ในเวลาเดียวกันเฉลยก็เป็น A ดังนั้นเด็กตอบถูก B เซลล์ B20 ก็จะเป็นคำ ว่า true เกิดขึ้น เรา auto fill ไปเลยครับ นะครับ คลิกที่ B20 เมาส์วางฐานข้างล่าง แล้วทำ auto fill ลากไปจนถึงข้อ 20 นะครับ สังเกตไหมครับ ข้อความมัน คับเหลือเกิน ดังนั้นวิธีการผมใช้อย่างนี้คือคลิกที่คอลัมน์ B ไปจนถึงคอลัมน์ U นะครับ แล้ว ถ่างเขาออกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมครับ เยอะไป ดับเบิลคลิกก็ได้ครับ ให้มันฟิตให้มันฟิตนะครับ แล้วมันจะลายตามาก เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการซ่อนนะครับ ตรงนี้เป็น true ไอ้นี่เป็น false เช็คหน่อยที่มัน false ยังไง ใน AAA ตอบ D แต่เฉลยเป็น C ผิดอยู่แล้วก็ต้องขึ้นคำว่า false นะครับทำลักษณะอย่างนี้ไป อยากรู้ว่าใน A เนี่ยตอบถูกกี่ข้อ ในเซลล์ที่ V20 ผมใช้คำสั่ง count if ใช้เครื่องหมาย เท่ากับ 1 ครั้ง พิมพ์คำว่า count if ก็คือเขาจะนับคำที่ ปรากฏแล้วครับ C O U N T I F นะครับ เปิดวงเล็บ เขาจะถามว่าช่วงที่ต้องการจะหาคือช่วงไหนก็คือตั้งแต่ B20 จนถึง U20 U20 นะครับ หลังจากนั้น เงื่อนไขที่ต้องการหาคืออะไร นะครับ เราต้องการหาคำว่า true นั้นใส่เครื่องหมายคอมมาหนึ่งครั้ง เปิดเครื่องหมายคำพูด แล้วพิมพ์คำว่า true U E true ใส่เครื่องหมายคำพูดปิดตอบ enter ในกรณีนี้เด็กชาย AAA ทำข้อสอบได้ 8 คะแนน จากข้อสอบ 20 ข้อทำได้8 ข้อ โอเคนะ คนอื่นๆทำเหมือนกัน แต่ใช้วิธีการ ทำสูตรเพียงช่องเดียวก็คือช่อง B20 หลังจากนั้นทำ Auto Fill ทั้งหมด คุณครูไม่จำเป็นจะต้องทำทุกช่องนะครับ วิธีการให้ทำให้ครบทุกคนคือคลิกที่ B20 แล้วปาดแถบดำไปจนถึง V20 แล้วทำ Auto Fill นะครับ มาจนถึงคนที่ 15 เห็นไหมครับ มันจะบอกให้รู้ว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยไอ้ที่ขึ้นอย่างนี้คือเครื่อง มันพื้นที่ไม่พอนะครับอ่ะอีกทีสิเพื่อเพราะว่าคำว่า for มันยาวกว่า double click เห็นไหมครับ เด็กคนที่ 1 ตอบได้ 8 คะแนน แล้วก็มีไอ้คนที่ทำได้คะแนนสูงสุดอยู่ทั้งหมด กี่คนล่ะ 18 ก็คือไอ้เจ้า C กับเจ้า D เห็นไหมครับ คะแนนสูงสุด แล้วก็ลดหลั่นลงมา ส่วนใครทำได้คะแนนน้อยสุดล่ะ ก็คือเจ้านี่ครับ เจ้า M คะแนนน้อยสุดอยู่ที่ 5 คะแนน ถ้าครูจะตัดคะแนน ใครสอบผ่าน ใครสอบไม่ผ่านนะครับ ที่ คะแนนเท่าไหร่ สมมติครูตัดที่ 15 ก็จะมีคนสอบผ่านคือ 1 2 3 4 4 คนเท่านั้นที่สอบผ่าน นอกนั้นสอบไม่ผ่าน นะครับ นี่คือสิ่งที่จะบอกคุณครูได้ว่าคะแนนของนักเรียนที่ตอบข้อสอบปรนัย ออกมาเนี่ยมันได้เท่าไหร่ คะแนนแต่ละคนเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ดูแล้วลายตาครับ จริงๆมันอาจจะไม่ต้องเป็นต้องดูหรอกแต่มันลายตาเหลือเกิน ผมจะซ่อนคำว่า false ผมจะโชว์คำว่า true นะครับ วิธีการทำคือคลิกที่ B20 แล้วทำแถบ คลุมมาจนถึง U 34 นะครับ ผมจะซ่อนคำว่า false ไปที่คำสั่งการตั้งจัดการเงื่อนไข ไปที่คำสั่งกฎใหม่ ไปที่คำสั่งจัดรูปแบบเซลล์ ไปที่คำสั่งเท่ากับ เท่ากับนะครับ เท่ากับ ผมพิมพ์คำว่า false ครับ F A L S E false ผมจะซ่อนให้มันเป็นสีเดียวกับพื้นกระดาษ พื้นเซลล์นะครับ ไปที่รูปแบบเซลล์ ดังนั้นตัวอักษรของคำว่า false ผมใส่ให้เป็นสีขาว แล้วตอบตกลง แล้วตอบตกลง เห็นไหมครับ มันจะชื่อขึ้นเฉพาะคำว่า true เท่านั้นคำว่า false มันจะหายไป เราก็จะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะดูได้ง่ายขึ้น โอเคนะครับ ในคลิปนี้เรารู้แล้วว่าเด็กแต่ละคนมีคะแนนในการสอบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไป ก็จะไปหาคุณภาพว่าข้อสอบชุดนี้มีข้อสอบข้อไหน มันง่ายหรือมันยาก หรือมันเป็นยังไง โดยใช้สูตรการหาค่าความยากหรือความง่ายหรือค่า difficulty ของแบบทดสอบ ผมขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คุณครูคงทราบแล้วนะครับว่าเด็กแต่ละคนได้คะแนนสอบเท่าไหร่ บอกเด็กได้เลยครับผมขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ